หน้าต่างบานกระทุ้งไม่ค้าง ให้ทำการเปิดหน้าต่างออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตที่บานพับหน้าต่างเข้าทั้งสองด้าน โดยการขันเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันน็อตไปจนกว่าบานกระทุ้งจะค้าง แต่อย่าขันแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้บานพับฝืดทำให้เปิดปิดบานกระทุ้งยาก เมื่อขันน็อตตั้งบานกระทุ้งได้พอดีแล้วก็สามารถเปิดปิดใช้งานบานกระทุ้งได้เลย สำหรับหน้าต่างบานกระทุ้งที่ฝืด หรือเปิดปิดยาก ให้ทำการขันคลายน็อตที่บานพับหน้าต่างออกทั้งสองด้าน โดยการขันคลายน็อตออก ให้ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตทวนเข็มนาฬิกา ขันคลายออกเล็กน้อย หรือจนกว่าจะสามารถเปิดปิดหน้าต่างบานกระทุ้งได้ง่าย และสำหรับการปิดหน้าต่างบานกระทุ้งที่เปิดออกกว้าง ไม่สามารถดึงมือจับปิดได้ ให้ทำการดันที่ขอบด้านบนของหน้าต่างบานกระทุ้ง ไม่ควรดึงที่ด้านข้าง เพราะจะทำให้แขนค้ำบานกระทุ้งงอได้ เมื่อดันที่ด้านบน บานหน้าต่างก็จะปิดลง แล้วก็สามารถดึงมือจับปิดตามปกติได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ